สวัสดีค่ะ หญิงจากบริษัท Wassertech ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Metalex สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ วันนี้จะขอพาทุกท่านนะคะ มาชม Pigging System นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาดูตัวลูกพริกเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
เป็นตัวเลยเนี่ย
อ่า ลูกพริกเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย อันนี้นะคะจะเรียกว่าลูกพริก อ่า จะมีลักษณะเป็นกระสวยสีน้ำเงินนะคะ ผลิตจากซิลิโคน food grade ค่ะ หลายๆคนอาจสงสัยว่าลูกพริกมีหน้าที่อะไรนะคะ โดยทั่วไปเมื่อจบการผลิตในแต่ละครั้งนะคะ เราจะต้องทำการล้างเส้นท่อ อ่า ล้างอย่างนี้เลยนะคะ แต่โดยทั่วๆไปเนี่ยในการล้างเราจะใช้น้ำหรือสารเคมีในการล้าง ซึ่งเมื่อล้างเสร็จแล้วเราจะไม่สามารถนำ product เนี่ยมาใช้ต่อได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้ลูกพริกตัวนี้ อ่า ลูกพริกจะสามารถดันผลิตภัณฑ์ที่ติดอยู่ตามเส้นท่อนี้นะคะ ลงมาที่แท้งและสามารถนำมาใช้ต่อได้อีก โดยไม่ต้องนำไปทิ้งเหมือนการใช้น้ำหรือสารเคมีนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยประหยัดต้นทุนในการล้าง ประหยัดเวลา ลดปริมาณน้ำเสีย อ่า แล้วก็ลดสารเคมีในการล้างท่อด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำให้ อ่า เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าของคุณลูกค้าด้วย อ่า เห็นลูกเล็กๆอย่างนี้ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชื่อ Pigging ใช่ไหมคะ เวลายิงเข้าไปในท่อเสียงจะเหมือนหมูนั่นเองค่ะ ก็เลยเรียกว่า Pigging
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วาสเตอร์เทค ดอท เน็ต แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้หญิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ